สังเกตไหมคะว่าช่วงหลายปีมาเนี้ย ไม่ว่าจะในกรุงเทพหรือต่างจังหวัด เราเห็นการก่อสร้างใหญ่ ๆ เต็มไปหมดเลยค่ะ ทั้งรถไฟฟ้า ทางด่วน ท่าเรือ สนามบินอืมมันอดสงสัยไม่ได้นะคะว่าทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนใหญ่อะไรกันแน่ มีภาพรวมหรือทิศทางอะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงแผนแม่บทที่ว่านั้นค่ะ นั่นก็คือยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบคมนาคมขนส่งของไทยระยะ ยี่สิบ ปี ซึ่งวางกรอบไว้ตั้งแต่ปี หกสิบเอ็ด ยาวไปจนถึงปี แปดสิบ เลยนะคะ เราจะพยายามเอ่อกลั่นเอาแก่นสำคัญสำคัญจากเอกสารแผนยุทธศาสตร์แผนปฏิบัติการของกระทรวงคมนาคมโดยตรงเลยค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจวิสัยทัศน์ เป้าหมายแล้วก็โครงการสำคัญสำคัญที่จะมาเปลี่ยนโฉมหน้า การเดินทางโลจิสติกส์ของไทย รวมถึงมองไปถึงความท้าทายต่างๆ ด้วย มาดูกันค่ะว่าภาพใหญ่เบื้องหลังการพัฒนาเหล่านี้คืออะไรกันแน่ เริ่มต้นที่ภาพใหญ่สุดก่อนเลยนะคะ แผนคมนาคม ยี่สิบ ปีนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ ใช่ไหมคะ เห็นว่าเชื่อมโยงกับแผนระดับประเทศเลย
ถูกต้องครับ แผนนี้เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเลยครับ ที่ตั้งเป้าใหญ่ให้ประเทศไทยเราเอ่อมั่นคง มั่งคั่งยั่งยืน การคมนาคมขนส่งนี่แหละครับ คือเครื่องมือสำคัญมาก ๆ โดยเฉพาะในยุทธศาสตร์ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน แล้วก็ยังตอบโจทย์เรื่องเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ เอส ดี จี เอส ของสหประชาชาติด้วยครับ โดยเฉพาะข้อ เก้า เรื่องโครงสร้างพื้นฐาน นวัตกรรมและก็อุตสาหกรรมครับ ดังนั้นวิสัยทัศน์ของกระทรวงคมนาคมใน ยี่สิบ ปีนี้ ก็เลยตั้งไว้ชัดเจนเลยครับว่า มุ่งสู่การขนส่งที่ยั่งยืนคำว่ายั่งยืนในที่นี้หมายถึงระบบที่มันต้องทันสมัย มีประสิทธิภาพ คือต้องครอบคลุม เชื่อมโยงกันได้หมด เดินทางสะดวก ตรงเวลาปลอดภัย ในราคาที่เอ่อสมเหตุสมผล และก็ต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย ที่สำคัญมากๆก็คือ ทุกคนต้องเข้าถึงได้ครับ ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ฟังดูเป็นวิสัยทัศน์ที่เอ่อครอบคลุมมาก ๆ เลยนะคะ ทีนี้ก่อนจะไปดูแผนอนาคต อยากให้ช่วยฉายภาพปัจจุบันของการคมนาคมไทยหน่อยค่ะ จากการวิเคราะห์ของกระทรวงเอง อะไรคือจุดแข็งจุดอ่อนที่เรามีอยู่ตอนนี้คะ
ครับ ถ้ามองในด้านบวกจุดแข็งสำคัญของเราก็คือ หนึ่ง. ทำเลที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ครับ อันเนี้ยได้เปรียบมาก เราอยู่ตรงกลางภูมิภาคเลย สามารถเป็นศูนย์กลางเชื่อมโยง หรือที่เรียกว่า connectivity hub ได้ทุกโหมดการขนส่งเลย ทั้งบก ราง น้ำ อากาศ เชื่อมเพื่อนบ้าน เชื่อมโลกได้สะดวกมาก แล้วก็ สอง. โครงข่ายถนนกับคุณภาพโครงสร้างพื้นฐานทางอากาศของเรานี่ ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเทียบกับหลายประเทศในภูมิภาค คือจากข้อมูลเก่าหน่อยใน Global Competitiveness Report คุณภาพถนนเราก็ติด top ห้าสิบ กว่าๆ ส่วนอากาศยานก็ top สี่สิบ ครับ
อ๋อค่ะ ก็ถือว่ามีพื้นฐานดีอยู่บ้างนะคะ
ใช่ครับ แต่ว่าจุดอ่อนนี้สิครับ ที่เป็นโจทย์ใหญ่มาก ๆ ที่แผนนี้ต้องเข้ามาแก้ มีหลายประเด็นเลยครับที่เกี่ยวพันกัน อย่างเช่น หนึ่ง ต้นทุนโลจิสติกโดยรวมของเรายังสูงมากครับ เมื่อเทียบกับ จี ดี พี นี่อยู่ที่ราวๆ สิบสี่เปอร์เซ็นต์กว่าๆเลยนะครับ ซึ่งค่าขนส่งอย่างเดียวเนี่ยกินสัดส่วนไปกว่าครึ่งหนึ่งของต้นทุนโลจิสติกทั้งหมดเลยทีเดียว
โห สิบสี่เปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี นี่สูงมากเลยนะคะ แปลว่าต้นทุนสินค้าที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ มันบวกค่าขนส่งไปเยอะมากเลยสินะคะ แล้วทำไมมันถึงสูงขนาดนั้นล่ะคะ
ส่วนหนึ่งก็มาจากจุดอ่อนข้อถัดมาเลยครับ คือ สอง การที่เรายังพึ่งพาการขนส่งทางถนนมากเกินไป ในขณะที่โครงข่ายรถไฟของเรายังไม่ครอบคลุม แล้วก็ยังไม่ทันสมัยพอที่จะเป็นทางเลือกหลักในการขนส่งสินค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพจริง ๆ และที่สำคัญคือ สาม การเชื่อมต่อระหว่างรูปแบบการขนส่งต่างๆ หรือที่เรียกว่า intermodal transport นะครับ มันยังไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ ระบบ feeder ที่จะป้อนคนหรือสินค้าเข้าระบบหลัก เช่น จากถนนไปสู่ราง จากรางไปสู่เรือ หรือเชื่อมกับสนามบินเนี่ย มันยังมีช่องว่างอยู่เยอะครับ ทำให้เกิดคอขวด เกิดความไม่สะดวก
อืม เข้าใจแล้วค่ะ คือต่อให้มีรถไฟฟ้า แต่ถ้าเดินทางจากบ้านไปสถานีลำบาก หรือรอนาน มันก็ไม่จูงใจเท่าไหร่
ถูกต้องครับ นอกจากนี้ก็ยังมีจุดอ่อนเชิงโครงสร้างอีก อย่างเช่น สี่ บทบาทภาครัฐที่ยังทับซ้อนกันอยู่บ้างครับ ทั้งกำหนดนโยบาย กำกับดูแล แล้วก็ลงมาเป็นผู้เล่นเองในบางส่วน ห้า โครงการใหญ่ ๆ หลายโครงการก็ล่าช้ากว่าแผนมากครับ บางทีก็ติดปัญหาเรื่องเวนคืนที่ดินบ้าง การยอมรับจากชุมชนบ้าง หก กฎหมายบางฉบับก็อาจจะตามไม่ทันการเปลี่ยนแปลงครับทำให้ไม่ค่อยเอื้อต่อการลงทุนรูปแบบใหม่ๆ โดยเฉพาะการร่วมทุนกับเอกชน หรือ พี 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 และ เจ็ด ค่าโดยสารขนส่งสาธารณะในเมือง ที่หลายคนก็รู้สึกว่ายังสูงอยู่ เมื่อเทียบกับรายได้หรือค่าครองชีพครับ
ฟังดูความท้าทายภายในนี่เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วถ้ามองออกไปข้างนอกล่ะคะ มีปัจจัยบวกหรือโอกาสอะไรที่แผนนี้จะเกาะกระแสไปได้บ้างไหมคะ
มีแน่นอนครับ โอกาสสำคัญสำคัญเลยก็มาจาก หนึ่ง กระแสโลกาภิวัตน์และก็การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจอย่างเช่น เอ อี ซี ที่ทำให้การค้าการเดินทางระหว่างประเทศมันคึกคักขึ้น ซึ่งประเทศไทยเราอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่ดีมาก ๆ สอง การขยายตัวของเมืองหรือ urbanization ที่มันสร้างความต้องการเดินทางเพิ่มขึ้น อันนี้เป็นโอกาสทองเลยครับสำหรับการพัฒนาระบบขนส่งมวลชนที่มีประสิทธิภาพ สาม การพัฒนาพื้นที่รอบสถานีขนส่งมวลชน หรือที่เรียกว่า ที โอ ดี Transit Oriented Development อันนี้กำลังเป็นเทรนด์สำคัญทั่วโลกเลยครับ ถ้าเราทำได้ดีเนี่ย จะช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มได้เยอะ แล้วก็อาจจะสร้างรายได้กลับมาสนับสนุนระบบขนส่งได้ด้วยครับ
ที โอ ดี นี้น่าสนใจนะคะ เหมือนเปลี่ยนสถานีรถไฟฟ้าให้กลายเป็นเอ่อศูนย์กลางย่อมๆเลย มีทั้งร้านค้าที่อยู่อาศัยที่ทำงานแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ใช่เลย แนวคิดเป็นแบบนั้นเลย คือไม่ใช่แค่สถานีสำหรับเดินทางอย่างเดียว แต่เป็นจุดหมายปลายทางในตัวเองด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีโอกาสจาก สี่ ความร่วมมือระหว่างประเทศครับ ที่เปิดทางให้ผู้ประกอบการไทยเราขยายบริการไปต่างประเทศได้ และ ห้า เทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ ครับ โดยเฉพาะระบบขนส่งอัจฉริยะ หรือ ไอ ที เอส แล้วก็เศรษฐกิจดิจิทัล ที่จะเข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพได้อย่างก้าวกระโดดเลยครับ
ฟังดูมีโอกาสเยอะเลยค่ะ แต่แน่นอนว่าคงไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มีความเสี่ยงหรือข้อจำกัดอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมคะ
พอจำกัดหรืออาจจะเรียกว่าเป็นภัยคุกคามก็ได้ครับ ก็มีหลายด้านเหมือนกัน ที่เห็นชัดๆเลยคือ หนึ่ง. ความไม่แน่นอนทางการเมืองและนโยบายครับ อันนี้กระทบความต่อเนื่องของเมกะโปรเจกต์ได้เสมอเลย สอง. การขาดการบูรณาการอย่างแท้จริงระหว่างหน่วยงานรัฐด้วยกันเองครับ ไม่ใช่แค่ในกระทรวงคมนาคมนะ แต่รวมถึงหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องด้วย เช่น ท้องถิ่น กรมธนารักษ์อะไรแบบนี้ สาม. การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ climate change อันนี้กดดันมากครับ ให้ภาคขนส่งต้องลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลง ซึ่งเป็นโจทย์ใหญ่มาก เพราะปัจจุบันภาคขนส่งนี้ปล่อยก๊าซเยอะเป็นอันดับต้นๆเลย สี่. สังคมสูงวัยหรือ aging society ที่กำลังมาถึงทำให้เราต้องออกแบบระบบขนส่งให้รองรับผู้สูงอายุแล้วก็คนทุกกลุ่มได้มากขึ้น และ ห้า ก็คือความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติครับ ที่ดูเหมือนจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งอาจจะทำลายโครงสร้างพื้นฐานราคาแพงของเราได้
พอเห็นภาพรวมทั้งจุดแข็งจุดอ่อน โอกาสแล้วก็ข้อจำกัดแล้วนะคะ ทีนี้มาถึงหัวใจสำคัญเลยค่ะ แผน ยี่สิบ ปีนี้ วางกลยุทธ์หลักๆ ไว้อย่างไรบ้างคะ เพื่อจะพาเราไปสู่การขนส่งที่ยั่งยืนให้ได้
ครับ เขาวางไว้ ห้า ยุทธศาสตร์หลักครับ ที่จะทำงานประสานกันไป หนึ่ง. การบูรณาการระบบคมนาคมขนส่ง อันนี้คือหัวใจเลยครับ คือต้องพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทุกโหมด ทั้งถนน ราง น้ำ อากาศ ให้มันเชื่อมโยงกันอย่างไร้รอยต่อ หรือ seamless connectivity ทั้งในแง่โครงข่าย connectivity การเข้าถึง accessibility และก็ความสะดวกในการเคลื่อนที่ mobility โดยมีเป้าหมายสำคัญเลยคือ เปลี่ยนให้รางและน้ำเป็นโหมดการขนส่งหลัก ส่วนถนนเนี่ยให้เป็นระบบสนับสนุนหรือ feeder พร้อมกับพัฒนาศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้า และก็จุดเชื่อมต่อการเดินทาง หรือ intermodal facilities ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ สอง. การยกระดับบริการ คือไม่ใช่แค่สร้างโครงสร้างพื้นฐานอย่างเดียว แต่บริการต้องดีด้วย ทั้งการขนส่งสินค้าหรือโลจิสติก ต้องลดต้นทุน เพิ่มความน่าเชื่อถือ ส่งเสริมการใช้รางและน้ำให้มากขึ้น ส่วนการขนส่งผู้โดยสารก็ต้องมีคุณภาพ เพียงพอ ทั่วถึง ในราคาที่เข้าถึงได้ หรือ affordability และก็ได้มาตรฐานสากล ทั้งเรื่องความตรงต่อเวลา สะอาด สะดวก และก็ปลอดภัยครับ เพื่อให้เกิดความคล่องตัว และที่สำคัญมากคือ ส่งเสริมการให้เอกชนเข้ามาร่วมลงทุน หรือ พี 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 อย่างโปร่งใส มีธรรมาภิบาลครับ
การให้เอกชนร่วมทุนหรือ พี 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 นี่ฟังดูดีนะคะ ในเรื่องลดภาระงบประมาณภาครัฐ แต่ก็อดคิดถึงเรื่องค่าบริการที่อาจจะแพงขึ้น หรือเรื่องความโปร่งใสไม่ได้เหมือนกัน แผนนี้มองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
เป็นประเด็นที่ในแผนให้ความสำคัญมากครับ การออกแบบสัญญาร่วมทุนต่างๆ เนี่ยต้องรัดกุม ต้องมีกลไกกำกับดูแลค่าบริการที่เป็นธรรม แล้วก็เน้นกระบวนการที่โปร่งใส ตรวจสอบได้ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสาธารณะจริง ๆ ควบคู่ไปกับการจูงใจให้เอกชนอยากเข้ามาร่วมลงทุนด้วย ซึ่งมันจำเป็นมากครับสำหรับโครงการขนาดใหญ่ ยุทธศาสตร์ที่ สี่ ก็คือการพัฒนาบุคลากรครับ ต้องเร่งสร้างคนให้มีทักษะความรู้เพียงพอที่จะรองรับอุตสาหกรรมคมนาคมที่มันซับซ้อนขึ้น และ ห้า การนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ อันนี้ต้องส่งเสริมการวิจัย แล้วก็นำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้อย่างจริงจัง เช่น ไอ ที เอส ที่เราพูดถึงไป หรือระบบตั๋วร่วม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทั้งการบริหารจัดการ และการให้บริการครับ
อย่างการนำ ไอ ที เอส หรือระบบขนส่งอัจฉริยะมาใช้ที่ว่ามันจะช่วยให้การเดินทางดีขึ้นยังไงได้บ้างคะ พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมคะ
ได้ครับ ไอ ที เอส ก็คือการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ การสื่อสารต่างๆ เข้ามาช่วยจัดการระบบจราจรและขนส่งนะครับ อย่างเช่นใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับปริมาณรถ แล้วก็ปรับสัญญาณไฟจราจรอัตโนมัติเลย เพื่อลดรถติด หรือว่ามีแอปพลิเคชันบอกตำแหน่งรถเมล์แบบเรียลไทม์ทำให้เราวางแผนการเดินทางได้ดีขึ้น หรือระบบแจ้งเตือนอุบัติเหตุล่วงหน้าก็ช่วยลดความเสี่ยงได้ ทั้งหมดนี้มันทำให้การเดินทางโดยรวมมันไหลลื่นขึ้น ปลอดภัยขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเอาสมองกลมาช่วยจัดการระบบทั้งหมดให้ดีขึ้นนั่นเอง ทีนี้แผน ยี่สิบ ปีมันค่อนข้างยาวนะคะ เขาแบ่งช่วงการพัฒนาเป็นระยะระยะอย่างไรบ้างคะ
ใช่ครับ เขาแบ่งเป็น สี่ ระยะครับ ระยะละ ห้า ปี เพื่อให้เห็นเป้าหมายแล้วก็ลำดับความสำคัญที่ชัดเจนขึ้น ระยะที่ หนึ่ง คือปี หกสิบเอ็ด ถึง หกสิบห้า อันนี้คือช่วงเริ่มต้นเลยครับ เน้นแก้ปัญหาเร่งด่วนเฉพาะหน้าก่อน เช่น รถติดสาหัสในกทม แล้วก็เมืองใหญ่ ๆ ลดอุบัติเหตุทางถนน แล้วก็เร่งปิดช่องว่างโครงข่ายที่มันขาดหายไปหรือ missing links bottlenecks โดยเฉพาะการลงทุนใหญ่ในระบบราง ทั้งรถไฟทางคู่สายสำคัญสำคัญ แล้วก็เริ่มรถไฟความเร็วสูงบางช่วง รวมถึงเร่งขยายรถไฟฟ้าในกทม แล้วก็เริ่มวางระบบขนส่งสาธารณะใน หก หัวเมืองภูมิภาคครับ มีเชียงใหม่ พิษณุโลก ขอนแก่น โคราช ภูเก็ต แล้วก็สงขลา พร้อมๆ กับเริ่มแนวคิดเรื่อง ที โอ ดี แล้วก็ส่งเสริมขนส่งสีเขียวหรือ Green Transport กับการออกแบบเพื่อทุกคนหรือ Inclusive Transport ครับ
ค่ะ ระยะแรกนี่เหมือนปูพื้นฐานแก้ปัญหาเร่งด่วนก่อนนะคะ
ครับผม ระยะที่ สอง ก็คือปี หกสิบหก ถึง เจ็ดสิบ อันนี้คือช่วงปัจจุบันที่เรากำลังอยู่นี่แหละครับ ก็คือสานต่อโครงการใหญ่ ๆ จากระยะแรก โดยเฉพาะระบบรางในกทม และปริมณฑลต้องเร่งให้เสร็จตามแผนแม่บท เพื่อเพิ่มสัดส่วนคนใช้ขนส่งมวลชนให้ได้ตามเป้า แล้วก็เริ่มผลักดันการใช้รถยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี อย่างจริงจังมากขึ้นครับ ระยะที่ สาม ปี เจ็ดสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบห้า อันนี้จะเน้นหนักไปที่การเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาดครับ ตั้งเป้าให้รถโดยสารสาธารณะส่วนใหญ่เนี่ยเปลี่ยนไปใช้พลังงานสะอาดให้ได้มากที่สุด แล้วก็ส่งเสริมให้คนหันมาใช้ อี วี ส่วนบุคคลกันมากขึ้น ระยะที่ สี่ ปี เจ็ดสิบหกถึงแปดสิบ อันนี้เป็นช่วงสุดท้ายของแผนแล้วครับ คือสานต่อทุกอย่างให้สมบูรณ์ มุ่งเป้าให้รถขนส่งสาธารณะทุกประเภทเลย เป็นพลังงานสะอาดทั้งหมด แล้วก็ระบบขนส่งสาธารณะต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วนตามมาตรฐาน Universal Design รองรับคนทุกกลุ่มได้อย่างสมบูรณ์แบบจริง ๆ ครับ
ฟังดูเป็นลำดับขั้นที่ชัดเจนดีนะคะ คราวนี้มาถึงส่วนที่หลายคนน่าจะอยากรู้ที่สุด มีโครงการเมกะโปรเจกต์อะไรบ้างคะที่เราเห็นเป็นรูปธรรมแล้ว หรือว่าอยู่ในแผนที่จะเกิดขึ้นแน่ ๆ ในช่วง ยี่สิบ ปีนี้บ้างคะ ไม่ต้องไล่ทุกโครงการก็ได้ค่ะ เอาแบบเป็นไฮไลท์สำคัญสำคัญ
ได้ครับ ถ้าให้สรุปเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ ที่เป็นไฮไลท์จริง ๆ นะครับ ก็จะมีการพลิกโฉมระบบราง อันนี้ชัดเจนมากครับ คือการลงทุนมหาศาลในรถไฟทางคู่ทั่วประเทศเลย เพื่อให้ขนส่งสินค้าและผู้โดยสารได้เร็วขึ้นมีประสิทธิภาพขึ้น เช่นสายอีสาน สายใต้ รวมถึงโครงการที่เป็นที่จับตามองอย่าง รถไฟความเร็วสูง เส้นทางกรุงเทพโคราช ที่เริ่มก่อสร้างไปแล้ว และก็มีแผนต่อไปอย่างหนองคาย รวมถึงเส้นทางเชื่อม สาม สนามบิน ดอนเมืองสุวรรณภูมิอู่ตะเภาที่ใช้รูปแบบ พี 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 ครับ
รถไฟความเร็วสูงนี่คนรอคอยกันเยอะเลยนะคะ
ครับผมแล้วก็การขยายโครงข่ายรถไฟฟ้าในเมือง โดยเฉพาะในกรุงเทพและปริมณฑลที่เราเห็นทยอยเปิดกันหลายสายเลยใช่ไหมครับ ทั้งสายสีต่างๆ ที่ต่อขยายออกไปรอบนอกมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้คนเข้าถึงระบบรางได้ง่ายขึ้น ลดการใช้รถส่วนตัว การพัฒนาโครงข่ายถนนและทางพิเศษ ถึงแม้จะเน้นรางกับน้ำแต่ถนนก็ยังสำคัญครับ ในฐานะ feeder ก็มีการสร้างมอเตอร์เวย์สายใหม่ๆ เชื่อมภูมิภาค เช่น บางปะอินโคราช บางใหญ่กาญจนบุรี และก็ทางพิเศษในเขตเมืองเพื่อแก้รถติด อย่างเช่น พระรามสามถึงดาวคะนอง การยกระดับประตูสู่ประเทศ อันนี้ทั้งทางน้ำและอากาศเลยครับ มีการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังเฟส สาม เพื่อรองรับเรือขนส่งขนาดใหญ่ขึ้น การขยายสนามบินสุวรรณภูมิเฟส สอง แล้วก็การปรับปรุงสนามบินภูมิภาคสำคัญสำคัญหลายแห่ง รวมถึงการพัฒนาพื้นที่อู่ตะเภาให้เป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมการบินและโลจิสติกส์ด้วยครับ โครงการสนับสนุนอื่น ๆ อีกหลายอย่างเช่น การสร้างศูนย์เปลี่ยนถ่ายรูปแบบการขนส่งสินค้าตามชายแดนอย่างเชียงของ นครพนม เพื่อเชื่อมโยงการค้ากับเพื่อนบ้าน การพัฒนาระบบตั๋วร่วม ให้ใช้ได้กับหลายระบบมากขึ้น แล้วก็การสร้างจุดพักรถบรรทุก ที่ได้มาตรฐานตามเส้นทางสายหลักต่าง ๆ ครับ
โอ้โห แค่ฟังไฮไลท์ก็เห็นภาพการลงทุนที่มโหฬารแล้วนะคะ แล้วเม็ดเงินมหาศาลขนาดนี้เอามาจากไหนบ้างคะ รัฐบาลต้องกู้เยอะเลยไหมคะ
แหล่งทุนนี่มาจากหลายทางผสมกันไปครับ ไม่ได้พึ่งแค่งบประมาณแผ่นดินอย่างเดียว มีทั้งส่วนที่เป็นรายได้ของรัฐวิสาหกิจเอง เช่นการท่าอากาศยาน หรือการท่าเรือ ส่วนที่มาจากเงินกู้ก็มีครับ ทั้งกู้ในประเทศและต่างประเทศ มีการใช้เงินจากกองทุนเฉพาะด้วย เช่นกองทุนค่าธรรมเนียมผ่านทางของมอเตอร์เวย์ แต่ที่สำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ ในยุคหลัง ก็คือการดึงเอกชนเข้ามาร่วมลงทุน หรือ พี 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 อย่างที่เราคุยกันไปครับ โดยเฉพาะโครงการที่มีศักยภาพเชิงพาณิชย์ เช่น รถไฟฟ้า ทางด่วน สนามบิน หรือท่าเรือบางส่วน เพื่อลดภาระหนี้สาธารณะ และก็ยังมีเครื่องมือทางการเงินใหม่ๆ อย่างกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานเพื่ออนาคตไทย หรือ Thailand Future Fund ที เอฟ เอฟ ที่ระดมทุนจากตลาดทุนมาช่วยสนับสนุนโครงการใหญ่ๆด้วยครับ คือตัวเลขกรอบวงเงินลงทุนช่วงปีแรก ๆ ของแผน อย่างปี หกสิบเอ็ด หรือ หกสิบสอง นี่เป็นหลักล้านล้านบาทเลยนะครับ แสดงถึงขนาดของการลงทุนที่ใหญ่มากจริง ๆ
ทุนมหาศาลและแผนงานทั้งหมดนี้ มันเดินไปถูกทาง และประสบความสำเร็จตามเป้าที่วางไว้จริง ๆ เขามีตัวชี้วัดอะไรบ้างคะ
มีการกำหนดเป้าหมายและตัวชี้วัดหรือ เค พี ไอ ที่ค่อนข้างชัดเจนครับ เพื่อใช้ติดตามประเมินผล ถ้าจะให้สรุปประเด็นหลักๆ ก็คือ ด้านประสิทธิภาพ อันนี้ตั้งเป้าลดต้นทุนโลจิสติกส์ต่อ จี ดี พี ลงให้เหลือประมาณ สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า จากที่เคยสูงถึงเกือบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์และจุดเปลี่ยนสำคัญมากๆ คือ ต้องเพิ่มสัดส่วนการขนส่งสินค้าทางรางให้ได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ครับ จากเดิมที่น้อยมากๆ แค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง แล้วก็ทางน้ำเป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์จากเดิมราวๆ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์อันนี้คือการเดิมพันครั้งใหญ่เลยครับว่าจะเปลี่ยนโหมดการขนส่งหลักของประเทศได้จริงไหม
การตั้งเป้าเพิ่มสัดส่วนขนส่งทางรางจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์กว่าๆไปเป็น สิบเปอร์เซ็นต์นี่ท้าทายมากๆเลยนะคะ ต้องเปลี่ยนทั้งพฤติกรรม ทั้งโครงสร้างพื้นฐานกันขนาดใหญ่เลย
ใช่ครับ เป็นเป้าหมายที่ทะเยอทะยานมากจริง ๆ นอกจากประสิทธิภาพแล้วก็มีด้านความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม อันนี้ก็ต้องลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากภาคขนส่งลงให้ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เทียบกับกรณีปกติภายในปี สองพันห้า ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ตามพันธสัญญาที่เราให้ไว้ และก็ต้องลดอัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุในระบบขนส่งสาธารณะด้วยครับ ด้านการเข้าถึงและเท่าเทียม เป้าหมายคือเพิ่มสัดส่วนคนใช้ขนส่งสาธารณะในกทม ให้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้ได้ครับ จากเดิมราวๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์และการเดินทางระหว่างเมืองให้เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์จากเดิมราวๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์รวมถึงต้องเพิ่มความพึงพอใจ และที่สำคัญมากๆ คือ ยานพาหนะและสถานีต่างๆ ต้องออกแบบตามหลัก Universal Design ให้คนทุกกลุ่มเข้าถึงได้สะดวกจริง
ค่ะ มีเป้าหมายชัดเจน
ๆ แต่ว่า แน่นอนครับว่าการมีแผนกับการทำให้สำเร็จมันก็เป็นคนละเรื่องกันนะครับ จากข้อมูลในเอกสารแผนปฏิบัติการปี หกสิบเอ็ด เองก็ยอมรับนะครับว่ามีเพียง เก้า จาก สี่สิบสี่ โครงการเท่านั้นเองที่ทำได้ตามเป้าหมายในปีนั้น ซึ่งมันก็สะท้อนความท้าทายใหญ่ ๆ ที่ยังอยู่กับเราครับ ทั้งเรื่องการผลักดันโครงการให้เดินหน้าตามกำหนด การจัดหาเงินทุนให้ต่อเนื่อง การประสานงานระหว่างหน่วยงานที่ซับซ้อนมากๆ การสร้างการยอมรับจากประชาชนในพื้นที่ และก็เรื่องความต่อเนื่องของนโยบายเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครับ
ฟังดูแล้วเป็นแผนงานที่ยิ่งใหญ่มีความหวัง แต่ก็เต็มไปด้วยความท้าทายจริง ๆ นะคะ เป้าหมายคือพลิกโฉมประเทศด้านคมนาคม ทั้งเรื่องประสิทธิภาพ ความยั่งยืน แล้วก็คุณภาพชีวิต
ถูกต้องครับ มันคือวิสัยทัศน์ระยะยาวมาก ๆ ที่ต้องใช้ทั้งพลังกาย พลังใจ ทรัพยากรมหาศาล แล้วก็ความต่อเนื่องครับ ความสำเร็จมันไม่ได้วัดกันแค่ว่าสร้างเสร็จ แต่ต้องวัดว่าโครงสร้างพื้นฐานเหล่านั้น มันถูกนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่หรือเปล่า สามารถบูรณาการกันได้จริงไหม ช่วยลดต้นทุน เพิ่มความสะดวกปลอดภัยให้คนส่วนใหญ่ได้จริงหรือเปล่า และที่สำคัญที่สุดคือทำให้ทุกคนเข้าถึงโอกาสจากการพัฒนาได้อย่างเท่าเทียมกันหรือไม่ครับ
ขณะที่เรามองไปข้างหน้าถึงภาพโครงข่ายคมนาคมที่ทันสมัย เชื่อมโยงกันหมดนะคะ การพัฒนาที่เน้นโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ แล้วก็ประสิทธิภาพทางเศรษฐกิจแบบนี้ ก็น่าชวนคิดต่อเหมือนกันนะคะว่า มันอาจจะส่งผลกระทบอะไรที่เราอาจนึกไม่ถึง ต่อวิถีชีวิตของชุมชนเล็ก ๆ ตั้งเดิม หรือว่าต่ออัตลักษณ์วัฒนธรรมท้องถิ่นที่อยู่ตามแนวเส้นทางใหม่ ๆ เหล่านี้บ้างหรือเปล่า เป็นอีกแง่มุมที่น่าจะลองติดตามแล้วก็ขบคิดกันดูนะคะ ขณะที่แผนใหญ่เหล่านี้ค่อยๆ กลายเป็นความจริงขึ้นมารอบตัวเราค่ะ